ปฏิเยปฏิเจเจนะ อาปฏิยาอาปฏิคืดคืดคืด สวยบอกหู บทนี้มันขลังจริงพี่ชาย อาป คำเตือนคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ สวีดัสสวัสดีคนเดิมทุกคนด้วยนะคะวันนี้เรามาเจอกันกับแคทลี่อีกแล้วนะคะพี่ๆทุกคนนะอันนี้นะแคทเล่นเว็บเมสซี่บลูนะคะทุกคนเติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำนะแล้วก็ไม่ต้องทำ turn ด้วยนะคะใครอยากเล่นตามแคทลี่จะดูรีวิวก่อนก็ได้ก่อนที่แคทจะมาทำ YouTube อะแคทไลฟ์สดสล็อตใน TikTok มาก่อนแล้ว เจ็ดแปด เดือนดังนั้นแคทมีกลุ่มรวมยุทธแคทมีฐานลูกค้าแคทมี เอฟ ซี ประจำของแคทลี่นะคะเอ่อทุกคนไว้ใจเชื่อถือแคทได้เลยนะไม่ต้องห่วงเลยว่าถ้าแตกหมื่นแตกแสนเว็บจะบิดเว็บจะโกงไม่ให้ถอนหมดปัญหานี้แน่นอนในกลุ่มแอดมินตอบช้าแอดมินเติมเงินเข้าช้าหรือว่าอะไรยังไงถอนเงินเข้าช้าแจ้งแคทลี่ได้หมดในกลุ่มเดี๋ยวแคทจัดการให้นะคะโอเคไหมใครอยากเข้ากลุ่มจิ้มลิงก์มาได้เลยเดี๋ยวแคทจะทิ้งลิงก์ทางสมัครเว็บกับลิงก์ทางเข้ากลุ่มไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะคะในกลุ่มใครเล่นเว็บเมซี่บูแล้วแตกกันมาเขาจะส่งลงบอกกันตลอดดังนั้นก็เป็นเหมือนกลุ่มแบบว่าแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนกลุ่มพูดคุยกลุ่มเอาไว้ตามเกมแตกแลกเปลี่ยนเกมแตกเกมเกลือกันนะคะทุกคนก็ลองเข้ามากันก่อนได้เลย <coughs> ถึงเวลาอันสำคัญแล้วครับท่านประธาน วันนี้ทุนเรามีสิบบาท <laughs> จะได้ถอนหรือว่า จะได้เติมใหม่ <laughs> มาทุกคนเรามาลุ้นกันกดเบ็ดหนึ่งรอบที่หนึ่งอือมันมันตื่นเต้นอย่างนี้วะ สองไหลไหลไหลห้าบาทก็เอา อือหกบาทยี่สิบห้าตังค์สวยแปดบาทเก้าสิบห้าตังค์ โอ้ย ไป สิบห้าตังค์ก็เอาเคหูเคแถวสองนั่น หือ หือไหลเจเคมาสามบาท เฮ้ยสิบบาทเจ็ดสิบตังค์น้ำเงินต่อมาอีก ไหลเขียวต่ออีกสิบช่องหนึ่งหูเสียดายมาก เบ็ดหนึ่งไหลนอกนะคะเบ็ดหนึ่งไหลนอกแคทได้มาสามสิบแปดบาท อุ้ยทุกบาททุกสตางค์มีค่านะคะเพราะว่าไหลนอก เพราะว่าเราต้องเก็บหอมรอมริบนะ เราต้องเก็บหอมรอมริบนะคะทุกคนทุนสิบบาทตอนนี้เราปั่นมาห้าสิบแล้วนะ ถ้ามันไหลนอกดีแบบนี้แคทจะเพิ่ม bet แต่ถ้ามันไหลทิ้งบ้างสลับสลับกับไหลนอกแคทจะยังอยู่ bet หนึ่งอยู่นะ เพราะว่าโหชีวิตอะทุกคนมันเสี่ยงเด้อ มันไม่ให้เราง่ายๆหรอกสาวถ้ามันต้องมีเชิงใส่เราแน่นอน <laughs> หกสิบห้าเก้าห้าแปด อยากเพิ่ม bet ว่ะทุกคนใจไม่กล้าเดี๋ยวแคทลอง bet bet หนึ่ง auto สักสิบหมุนมา ถ้ามันไหลดีเดี๋ยวแคทขยับไปเป็น bet สองนะแต่ถ้ายังไหลกำกับแคทก็บอกตามตรงว่ายังไม่กล้านะ อืม ไม่ได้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  ไม่ได้เลยเมื่อกี้ไม่ไหลเลยนะคะ นี่ไงกดมือมันมาเนี่ยโอ้โหไหลแค่นี้ ไป bet สองกันต่อนะคะ หืมโมโหเนี่ยโมโหแล้วนะไม่ไหลเลยเหรอไม่ไหลเลยเหรอ เดี๋ยวแม่งหัวร้อนนะจัด bet สิบเลยว่ะ ฮะ เอ้ย ตอนนี้เริ่มขยับ bet ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะทุกคน กดมือนะคะขยับ bet ขึ้นกดมือนะเพราะว่าถ้าเผลอ auto ไปนี่เราโอ้ยังไงก็หมดเผลอ auto อะ ชีวิตจบกดหยุดไม่ทันแน่ หน้าทองแถวสองหน้าแดงแถวหนึ่ง ไม้มีโคตรน่าซื้อ ขอซื้อเป็นหนึ่งได้ปะดูดิหน้าแดงหน้าทองหน้าทองหน้าแดงหน้าทองมีวายมี scatter อีกขอจัดหน่อยมาแปดสิบสามบาททุกอย่างมันคือความเสี่ยงทุกคนจัดไปเลย อุ้ยคุณหมอขอยาดมจีฉันไม่ไหวแล้ว <laughs> อ่าสดชื่น ไปกันต่อนะคะท่านผู้ดู ไหลมาเก็บคูณก่อนเก็บคูณไปก่อนเจแถวสามมาแน่ เจแถวสามมาน้ำเงินช่องหนึ่งฮู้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  เฮ้ยเฮ้ยอีกห้าหมุนซื้อห้าสิบ เฮ้ย เฮ้ย ไรวะสองหมุนน่ะขาดทุนว่ะทุกคน ขาดทุนเว้ อ่า อีเทอมไม่น่าเลยอ่ะ กลับมาเหลือห้าสิบเลยทุกคน ใช้คำว่าสภาพนะคะ ไม่เป็นไรแคทเชื่อใจในสาวถ้ำ bet สิบ ไหลนอกมาสิบสองทุกอย่างมันมีความเสี่ยง ทุกอย่างมันมีความเสี่ยง สามสิบเก้าบาท อุ้ย เจ็ดบาทก็เอา เฮ้ยพอพอไม่ไหวยี่สิบสามบาท เรากลับมา bet สองเหอะทุกคนไม่ไหวว่ะ เฮ้ยอุ้ยเขาฟรี bet สองโอ้ยอปาจิเยปาจิเจเจนะอปาติยาอปาติคืดคืดคืด สวยบอกหู บทนี้มันขลังจริงพี่ชายอปาติเยนะคะใครจะท่องเอาไปท่องได้เลยนะ scatter สาวถ้ำมาสามตัวเมื่อไหร่ให้เริ่มท่องบทนี้ได้เลยมาแน่ ขลังจริงพุทธคุณใหญ่ยิ่งนะหืม bet สองเข้าฟรีเกมมาลองดูกันว่าพี่ถ้ำจะให้แคทลี่เท่าไหร่นะคะ โหขอกลับมาฟื้นคืนชีพหน่อยได้ไหมอ่ะ อยู่ไม่ไหวแล้วอ่ะ อุตส่าห์แต่ถามว่าตอนนี้กำไรไหมกำไรนะคะแต่มันยังไม่พอใจ ทุนสิบบาทอยากถอนสักสามร้อยได้ไหมล่ะ เป็นไปได้ก็อยากถอนสักห้าร้อยเลย เราต้องต่อสู้เราต้อง ชีวิตมันต้องฝ่าฟันนะคะชีวิตคนเรามันต้องฝ่าฟันโอ้โห bet สองเข้าฟรีเกม อือสิบเก้าบาท อุ้ย bet สองสามสิบหมุนเอ้ย bet สามสามสิบหมุนไปเลย หัวร้อนแล้ว บอกตามตรงว่าหัวร้อนแล้ว หน้าม่วงช่องหนึ่ง เอ้ย โอ้โหหน้าทองกับหน้าแดง bet สามไหลนอกนะคะได้มาร้อยแปดสิบสามบาททุนสิบบาทวันนี้โคตรเกิด ทุนสิบวันนี้โคตรเกิดบอกเลย ก็มาดีครับน้องๆอย่าไปหยอง ถ้าสาวถ้ามันไม่แตกเดี๋ยวมันจะเจอเซ็ตหยอดสูตรห่อสองห่อใส่ไข่ <laughs> เนี่ยพอกด auto แล้วมันไหลนอกดีเด้อ แต่พอกดมือมันก็แบบอุ้ยหน้าทองเต็มระบบมาก ขอขยี้ตาแป๊บนึงได้ไหมเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นหน้าทอง เกิดอะไรกับหน้าทองขึ้น หูทุนสิบบาทตอนนี้บวกมาสามร้อย อย่าไปหยองทุกคนอย่าไปหยองอย่าไปหยองน้ำเงินช่องหนึ่ง อย่าไปหยอง อือหือ ไม่เว้ยวันนี้เราสักพันหนึ่งเว้ย auto สิบหมุน bet สิบเอ้าเอ้าเอ้า เอ้า ปฏิปฏิเจเจนะ ฟ้าประทานพรมาให้พวกเรา bet สิบเข้าฟรีเกมเฉย วันนี้ถอนสักกี่พันดีแล้วลูกพี่ bet ไอ้หุยทุนสิบบาท ก็มีวายไหลไปดิมีวายโอ้โหทำไมไหลน่ารัก ไหลน่ารักจังเอา ตัวแพงไม่ไหลนะคะเป็นไหลตัวถูก ฟ้าประทานพรเคมา อุ้ย อีกสี่หมุน bet สิบเข้าฟรีก็ใจจ่ายด้วยดีเฮ้ย เฮ้ยพี่ตั้ม เฮ้ยหกสิบเจ็ดบาทโอเคถือว่าไม่แย่นะคะทุกคน ห้าสิบหกบาท bet สิบเข้าฟรีเกม ถือว่าไม่แย่นะถือว่าไม่แย่ นี่ นี่นี่นี่เสียดายเมื่อกี้มาก อีกไหมใครว่าทุนสิบบาทเราปั่นมาได้สี่ร้อยนี่ถือว่าเราสุดยอดเหนือมนุษย์มากเลยนะ เฮ้ย อย่างเอ้ยหยุดหยุดหูล่วงไปสามเก้าเก้ากดหยุดไม่ทัน โอเคทุกคนใครอยากจะลองเล่นเว็บเมซี่บูตามแคทก็จิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์คลิปนี้มาได้เลยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจุ๊บจุ๊บดูคลิปแคทลี่จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ